สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมตี๋เพชรยนต์นะครับในช่องรถมือสองนะครับคัดพิเศษการันตี by ตี๋นะครับวันนี้นะครับตี๋มีนะครับเจ้า โตโยต้านะครับอัลติสนะครับผม ปี สองพันสิบห้า นะครับผมแล้วก็ราคาถูกๆนะครับผ่อนไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับมาให้ เอฟ ซี นะครับทุกคนได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมนะครับรายละเอียดรอบคันกันนะครับว่าคันนี้สมกับราคาที่ได้ไหมนะครับผม ไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะครับผมลองดูนะครับอันนี้จะเป็นริมเหลี่ยมนะครับโฉบเฉี่ยวหล่อมากๆเลยนะครับกระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมสองชั้นนะครับ ดูนะครับเหมือนกันเลยนะครับ หล่อๆนะครับใครนะครับสนใจนะครับ โตโยต้า อัลติสคันนี้นะครับโทรนะครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม หก สอง หก สี่นะครับผมตี๋เพชรยนต์นะครับผม ดูยางนะครับ ยางคันนี้นะครับผมแบบเป็นยางตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับเหมือนเดิมนะครับ เดิมโรงงานทุกอย่างนะครับซื้อรถกับเรานะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับผมกระจกข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับให้เลยในตัวนี้นะครับดู สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะชมภายในกันสักนิดนึงนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ประมาณแสนห้านะครับถ้าเทียบกับปีแล้วนะครับจะถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณปีละสองหมื่นโลนะครับ ดูภายในนะครับ กริบมากนะครับเบาะแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม รับประกันนะครับให้สามสิบวันนะครับทุกกรณีนะครับ หากตรวจพบนะครับว่ารถมีชนหนักพลิกคว่ำนะครับตรวจสอบได้เลยนะครับ กระจกนะครับเดิมโรงงานนะครับไม่เคยถูกเปลี่ยนนะครับดูห้องผู้โดยสารนะครับ นั่งสบายๆนะครับสามคนนะครับ โอเคครับขับรถกลับต่างจังหวัดนะครับ และนี่คือตัวตัวส่วนท้ายนะครับของที่เก็บสัมภาระเดี๋ยวเปิดให้ดูสักครู่นะครับ ดูนะครับรถนะครับไม่เคยชนหนักน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีการถูกเปลี่ยนนะครับ ดูนะครับไม่มีการถูกเปลี่ยนมานะครับ ดูนะครับตรงนี้นะครับรูป เม็ดอาร์คต้องเรียงสวยงามมาแบบนี้นะครับต้องไม่สากนะครับผมถ้าสากเนี่ยฉนวนใจได้เลยว่ารถคันนั้นถูกชนมาอย่างแน่นอนนะครับ ดูฝั่งนี้เช่นกันนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีการถูกเปลี่ยนนะครับ รถสภาพแบบนี้ปีแบบนี้นะครับหาได้ยากมากๆเลยนะครับ ใครนะครับที่สนใจ โตโยต้า อัลติสนะครับอย่าเพิ่งไปดูที่อื่นนะครับลองมาดูที่เราก่อนนะครับ คลังอัลติสเรามีมากกว่าสามสิบคันนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ดูนะครับ น็อตตรงนี้นะครับไม่มีการถูกเปลี่ยนประตูมาอย่างแน่นอนนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ไปดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ไม่มีการถูกเปลี่ยนไม่มีการถูกไขนะครับน็อตหน้าน็อตหลังอย่างที่ผมแจ้งนะครับไม่มีขยับอย่างแน่นอนนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งฝั่งนู้นให้ดูนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ โอเคครับ ส่วนเฉลี่ยส่วนสูงนะครับผมสูงนะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับน้ำหนักเท่าผมเนี่ยขับได้สบายเลยนะครับดูสมรรถนะในการขับขี่นะครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับเบาะหนังไม่มีขาดไม่มีเย็บนะครับแล้วดูคอนโซลข้างหน้านะครับเอี่ยมมากนะครับ เพดานนะครับไม่มีปลุกเสกเลขยันต์อย่างแน่นอนนะครับรับประกันว่าขับไปไม่มีคนนั่งข้างๆแน่นอนครับผม ระบบแอร์นะครับเป็นแบบหมุนแบบนี้นะครับ พร้อมเบรกมือนะครับ ดูเก๊ะหน้านะครับรถไม่มีช้ำนะครับตรงนี้ไม่มีดำนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บงานรายละเอียดถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับโอนมาจองได้เลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีนะครับไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ติดแบ็คลิสต์นะครับลองโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับเผื่อเรามีทางออกช่วยกันนะครับผม แอดไลน์มาสอบถามตี๋ก่อนได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมห้องเครื่องครับสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะครับ โอเคครับ เริ่มจากน็อตตรงฝากระโปรงนะครับ ดูนะครับไม่มีการถูกไขออกนะครับ เหมือนเดิมครับเม็ดอาร์คตรงซุ้มโช้คนะครับ เรียงสวยงามนะครับ ไม่ไม่มีการกระทบมาแน่นอนนะครับ แผงกันความร้อนนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับคมๆนะครับของซุ้มโช้คด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดูนะครับเครื่องใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับหากใครนะครับสนใจ โตโยต้า อัลติส นะครับศูนย์ หก หนึ่งนะครับ หนึ่ง เก้า สาม หก สอง หก สี่นะครับเรามีทุกโฉมทุกปีนะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ลูกค้าฟังอีกทีนึงนะครับ รถคันนี้นะครับผม โตโยต้า อัลติส นะครับราคานะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งจุดหก ปีนะครับรถปี สองพันสิบห้า นะครับรถปีลึกแบบนี้เลขไมล์ไม่เยอะนะครับและราคาเท่านี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับดูที่อื่นมาลองมาดูที่เราก่อนนะครับยังไงนะครับวันนี้ตี๋ต้องขอลากับเจ้า โตโยต้า อัลติส คันนี้ก่อนนะครับหากในคลิปนะครับพูดไวไปหรือมีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคนดูณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับตี๋ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ